นี่คือวินาทีระทึกที่ถูกบันทึกไว้โดยกล้องวงจรปิด นาทีที่คนร้ายกระชากกระเป๋าเงินพนักงานปั๊มน้ำมัน ก่อนซิ่งรถจักรยานยนต์หนีตายแต่หนีไม่รอด เพราะเวรกรรมติดจรวด พุ่งชนประสานงากลางถนน เสียงดังสนั่น ขาหัก แต่มือยังกำเงินไว้แน่น เหตุเกิดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พนักงานสอบสวนสภ.ท่าแพรับแจ้งเหตุคนร้ายวิ่งราวทรัพย์ บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันห้าสบริการ ตำบลท่าแพ อำเภอท่าแพ จังหวัดสตูล ในที่เกิดเหตุพบชายผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัส ขาขวาหักผิดรูปจากการชนประสานงา แต่ภาพที่ทำให้หลายคนตกตะลึงคือ แม้จะเจ็บหนัก แต่ชายคนนี้ยังไม่ยอมปล่อยเงินสดจำนวน สามพันเก้าร้อย บาท ที่กระชากมาจากพนักงานปั๊ม จากการสอบสวนเบื้องต้น คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave i สีส้มดำ เข้ามาเติมน้ำมันจนเต็มถัง ก่อนอาศัยจังหวะพนักงานเผลอ กระชากกระเป๋าเงินจนสายขาด เงินสดกว่า หกพัน บาทร่วงกระจาย คนร้ายกวาดไปได้ สามพันเก้าร้อย บาท แล้วเร่งเครื่องย้อนศรออกจากปั๊มทันที ก่อนพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของพลเมืองดีอย่างจัง รถพังยับเยินทั้งสองคันหลบหนีไม่รอด
จอดหน้าบ้านก็ปกติไม่ได้ล็อกคออะไรครับ แต่ว่า ครั้งครั้งเนี้ยกุญแจรถเสียบอยู่ด้วย ก็ เป็นความประมาทของของของผมเองที่บ้านด้วยนะครับ ก็อยากจะเตือนภัยทุกคนว่าอย่าประมาทครับอย่าไว้ใจโจร
เพราะว่าตอนที่อยู่เมื่อวานพวกหนูอยู่กันสามคนจะเป็นผู้หญิงทั้งหมด ถึงแกเติมน้ำมันเสร็จแกก็เงยหน้าขึ้นมาก็ดูว่าเออมันไม่มีผู้ชาย ถึงบางทีแกก็เออ นั่นแหละก็ได้มีเหตุการณ์ที่ว่าเออจะจะเอาเงินอะไรแบบนี้ด้วย
ปกตินี่พนักงานเราจะมีตังค์อยู่ในตัวประมาณสักเท่าไหร่ได้
อ่าในในอ่าอันนี้ก็เป็นแต่แล้วแต่ละรอบอะค่ะ พอดีว่าสองสามชั่วโมงก็จะเก็บตังค์มาไว้ทีนึงแบบนี้แหละค่ะ ก็แล้วแต่แต่ว่าช่วงนั้นมันก็ไม่มีรถ อ่าไม่มีรถแล้วก็มันก็เหมือนกับทางสะดวกไม่มีรถแล้วก็ ในปั๊มก็เงียบค่ะ
คนร้ายเข้ามาขอเติมน้ำมัน แล้วก็บอกว่าเต็มถัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหนูก็เติมให้ มันได้เก้าสิบห้าบาท แล้วถึงทีนี้เติมเสร็จแล้วเขาก็ปิดฝาน้ำมันเรียบร้อย แล้วเขาก็เข้าใจว่าเขาจะเอาเงินมาให้ แต่เขาเดิน พอเดินมาแล้วเขาก็กระชากกระเป๋า หนูก็กระชากกลับมานิดนึงแล้ว เขาก็กระชากกลับไปแล้วก็ผ้าคลุมแล้วก็กระเป๋าขาดหลุดลงบนพื้น เงินกระจายอยู่ลงบนพื้นค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็หนูก็วิ่งหนีแล้วเขาก็หยิบเงินบนพื้น ติดมือไปสามพันเก้า ใช่แล้วก็เขาก็สตาร์ทรถแล้วก็ขับรถหนีออกไป
จากการตรวจสอบประวัติอาชญากร พบว่าคนร้ายเคยต้องคดีเกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสตูลมาแล้วหลายครั้ง ขณะนี้พนักงานสอบสวนเตรียมแจ้งข้อหาหนัก ทั้งวิ่งราวทรัพย์ ลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ และความผิดตามกฎหมายจราจร พร้อมประสานพื้นที่เดิมดึงสำนวนคดีเก่ามาพิจารณาโทษเพิ่ม เหตุการณ์นี้นับเป็นอุทาหรณ์ทั้งผู้ก่อเหตุ และผู้ใช้ชีวิตด้วยความประมาท เพราะเพียงไม่กี่วินาที ความผิดก็ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน
คันนี้อันที่ซื้อมาพี่ซื้อมาเท่าไหร่
คันนี้ซื้อมาสามหมื่น
ใช่ นะบอกคนร้ายอะเนาะ
เออจับได้หมดแล้ว ดูแต่ชนจะเละเทะเลยอ่ะ
ลูกบ่าว
เละหมดเลย
ลูกบ่าวไหม
เนี่ยลูกบ่าวเลยลูกบ่าว